สวัสดีค่ะเทนนิดพาณิพักวงพัฒนากิตเป็นนักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทยรุ่นน้ำหนักไม่เกิน49กิโลกรัมค่ะก็ในช่วงโควิดนะคะไม่มีพี่ๆนักข่าวมาค่ะวันนี้นิดก็จะมาสัมภาษณ์ตัวเองกันค่ะมาเริ่มทีคำถามแรกค่ะตอนที่แข่งเล่นได้ท็อปฟอร์มไหมค่ะตอนที่แข่งค่ะก็ถือว่าเล่นได้ตามแผนที่เราวางแล้วก็ตามที่เราซ้อมมาค่ะก็ถือว่าท็อปฟอร์มค่ะคำถามที่สองค่ะ รอบชิงตอนที่โดนนำแล้วจะหมดเวลาคิดอะไรอยู่ตอนนั้นความคิดของหนูก็คือยังมีเวลาเหลืออยู่ค่ะไม่ว่าจะคะแนนตามหรือว่านำอยู่เราก็ต้องแบบว่าอยู่ในเกมตั้งใจมีสติค่ะก็ยังเหลือเวลาอยู่ก็พยายามทำให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่จนกว่าหมดเวลาค่ะถ้าตอนนั้นหมดเวลาผลจะออกมายังไงก็คือเราเต็มที่แล้วแค่นั้นค่ะคำถามที่สามค่ะ ตอนร้องเพลงชาติแล้วน้ำตาไหลคิดถึงอะไรอยู่ก็มันเป็นโมเมนต์ที่อยากได้เหรียญเหรียญนี้มานานค่ะพอทำได้แล้วมันก็เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจมากๆค่ะพอนึกย้อนกลับไปในตอนที่ซ้อมมาผ่านความยากลําบากความเหนื่อยมาแทบจะขาดใจเกือบจะตายก็คือแบบเหนื่อยมากๆเหนื่อยมากจริงๆค่ะแล้วก็ ซ้อมหนักมากพอมาถึงวันนี้ทําได้น้ําตามันก็ไหลออกมาแต่เป็นน้ําตาแห่งความภาคภูมิใจค่ะก็ดีใจมากๆที่ทํามันได้แล้วก็ทํามันสําเร็จสักทีค่ะหลังจากนี้ยังยืนยันจะเล่นเด็กอนโดต่อไหมและจะเล่นไปจนถึงไหนค่ะหลังจากนี้ก็ยังจะเล่นเทันโดต่อค่ะเพราะว่าตอนนี้ร่างกายทุกอย่างถือว่ากําลังพีคแล้วก็ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบสมบูรณ์ดีคะ่ะไม่รู้จะเลิกเ,เล่นทําไมคะก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆคะ่ะจนถึงเมื่อไหร่ก็คือที่วางแผนไว้ก็คิดว่าโอลิมปิกที่ปา